สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ได้ใช้รถสัญจรในกรุงเทพนะครับ แล้วได้สังเกตป้ายโฆษณาบิลบอร์ดก็จะได้เห็นอีกหนึ่งแบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนนะครับผมหนึ่งแบรนด์ ตอนนี้แบรนด์นั้นก็ได้มาอยู่ข้างๆกล้องแล้ว นั่นก็คือฉางอันนะครับผม ด้านข้างกล้องเนี่ยก็จะเป็นรุ่น DEEPAL ตัวโมเดล L07 นะครับผมสังเกตดีไซน์ด้านหน้าต้องบอกว่า ไม่คล้ายรถจีนนะไม่คล้ายรถจีนครับ ก็น่าจะได้inspire มาจากทางฝั่งของรถยุโรปนะครับผม มิติตัวถังตัวนี้ก็จะเป็นตัว D segment นะครับผมถ้าเกิดว่าลองดูด้านหน้าเนี่ยก็จะสังเกตเลยว่าได้เป็นไฟ LED แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามครับ ค่อนข้างสวยงามพอสมควรเตะตานะครับผม ถ้าเราแวะมาดูด้านข้างเนี่ยก็สังเกตได้เลยว่าตรงนี้ก็จะเป็นประตูมือจับแบบซ่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องลองเปิดให้ดู เนาะ โอเค แล้วก็กระจกเป็นแบบ frameless นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็บอกตามตรงเลยว่าดีไซน์ของไฟท้ายค่อนข้างสวยงามพอสมควรนะ ถ้าเจอบนท้องถนนเนี่ยเตะตาแน่นอน แล้วก็ไม่คล้ายกับรถยนต์ของแบรนด์อื่นเลยนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์ของแบบแนวๆเหมือนไฟยาวเนาะ ก็จะมีโลโก้แบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับผม ล้อก็จะเป็นล้ออลลอย 19 นิ้วนะครับผม ภายในของโมเดล L07 นะครับผม โอเค ก้าวขึ้นมาบนรถสัมผัสแรกคือทุกอย่างพร้อมให้เราขับมากเนาะเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยจะมีการขยับเข้าไปข้างหน้าอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็จอที่เป็นจอกลางนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ปรับเข้ามาหาคนขับอัตโนมัติด้วยเช่นกันโอ้อันนี้ดีนะ ดีมากเลยนะครับโอเคส่วนดีไซน์ปุ่มไม่ได้มีเยอะมากเนาะดีไซน์เป็นแบบมินิมอลส่วนใหญ่เน้นให้ใช้จอกลางเป็นหลักนะครับผมด้านขวามีปุ่มลดกระจกแล้วก็ล็อกรถเป็นแบบปกติเนาะโอเคคล้ายกับรถทั่วไปครับผม มี ambient light นะครับambient light ด้านหน้า ด้านข้าง รวมถึงด้านหลังด้วย ด้านหลังก็มี ambient light Legroom headroom โอเคเลยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ แน่นอนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ โอเค อันนี้เป็น wireless charger นะครับผม คุณผู้ชมชอบไหมครับสำหรับโมเดล L07 ซึ่งจริงๆแล้วก็บอกตามตรงว่าฉางอันหรือ DEEPAL เนี่ยเขาไม่ได้มาแค่โมเดลเดียวนะครับผม ยังมีอีกโมเดลหนึ่งให้ติดตามกันครับผม S07 นะครับ อ่ะ โอเค ตัวนี้ด้านข้างกล้องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเนาะ บอกตามตรงว่าโมเดลเนี่ยพอเห็นตัวจริงก็ใหญ่กว่าที่คิด แล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวใหญ่พอสมควรนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามองแบบแรกแน่นอนว่าไม่ได้ดูคล้ายกับ รถ EV จากจีนเลยนะครับผม เพราะว่ามันดูมีเป็นความยุโรปนะ อ่ะ ว่าตามตรง ดูมินิมอลนะครับผม แล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างพอสวยงามพอสมควรไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะคล้ายกับโลโก้ของ DEEPAL นะครับผมก็จะมีคล้ายกับดอกไม้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็ตรงนี้มีการตกแต่งค่อนข้างสวยงามนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะมีกล้องหน้าให้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องเก็บสัมภาระขนาด 125 ลิตรนะครับผมก็ใหญ่พอสมควรเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวล้อกันก่อนนะครับผมซึ่งล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วนะครับผมดีไซน์ Moon White Blade นะครับผมอ่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับใบมีดเนาะสีเทาเงินสลับกับสีดำนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างของตัวรถกัน ตรงนี้ประตูมือจับก็จะเป็นประตูแบบการจับแบบซ่อนนะครับผมก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่ากดล็อกรถมันก็จะซ่อนเข้าไป สังเกตการออกแบบมิติตัวถังนะครับ ก็จะเป็นการดีไซน์แบบ fastback นะครับผมนี่โอเค ไฟท้ายเป็นแบบไฟยาว Full LED เต็มระบบนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยโลโก้แบรนด์มีแสงด้วยสีแดงนะครับผมแล้วตัวนี้ฟีเจอร์ของมันก็มีกล้องรอบคันด้วยนะครับผมเป็นกล้อง 360 เดี๋ยวผมลองกดให้ดูกันนะครับ ถ้าลองกดดูเนี่ยมันสามารถเลือกโซนที่เราต้องการอยากจะดูได้ เช่นด้านบนอ่ะด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นฐานล้อทั้งสองข้างนะครับ ด้านข้าง อ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าจอดเทียบฟุตบาทเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย อันนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าอยู่ในช่วงซ้ายของรถช่วงขวาครับ แล้วก็แน่นอนช่วงด้านหลัง โอเค จอกลางเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับเป็น multifunction เลย ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วก็ความแรงของแอร์ได้ที่จุดนี้เลยนะครับผมรวมถึงเบาะด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะดีไซน์ภายนอกหรือภายในก็บอกตามตรงว่าเตะตาแน่นอนเมื่ออยู่บนท้องถนนนะครับ ตรงเนี้ยราคาเปิดตัวยังไม่แน่นอนนะผมแต่ผมบอกตามตรงว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงราคา 1.3 หรือ 1.4 ล้านเนี่ยถูกใจคนไทยแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าราคาจะเท่าไหร่สามารถติดตามได้ในงาน Motor Expo สิ้นปีนี้นะครับ